สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันก็มากับรถ BMW X วัน เข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะเขาจะเป็นรุ่นย่อย X-Line นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะคะ ไม่มีประวัติทำสีเลย แถมยังเหลือ warranty และ BSI ให้เราไปใช้ได้อีกยาวนานหลายปีเลยค่ะ ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้พร้อมกันเลยค่ะ
BMW X วัน sDrive ยี่สิบ ดี Xline ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม โมเดล F สี่สิบแปด ตัว LCI แล้ว สี Alpine White รถมือแรกออกที่เยอรมันออโต้พัทยา วิ่งไปเพียง สี่หมื่น กิโลเมตร มี warranty ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าเจ็ดศูนย์ ไม่จำกัดระยะทาง มี BSI ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าเจ็ดห้า หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตัวรถมีคู่มือกุญแจครบ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ราคาออกห้างตอนนั้นจะอยู่ที่ สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พอมาเป็นมือสองเซตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น รถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ พามาชมที่ด้านหน้าของรถกันเลยนะคะ คันนี้เขาจะเป็นตัว LCI แล้วค่ะ สังเกตว่าไฟหน้ากระจังหน้าไฟตัดหมอกกันชน ล้อแม็กต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟแบบ LED ค่ะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นเส้นแบบเหลี่ยมมาให้ กระจังหน้าเตคู่นะคะ ในรุ่น LCI เขาจะเชื่อมติดกันแล้วนะคะ สังเกตแบบนี้เลย แล้วก็รุ่นย่อยนะคะ ด้วยความที่เป็น X-Line สีกระจังจะเป็นสี Silver Matte ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ Park sensor ด้านหน้ามีมาให้ หก จุดด้วยกัน ไฟตัดหมอกในรุ่น LCI ก็จะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง เขาก็จะเป็นล้ออลลอยลาย wide spoke สี bicolor ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ตรงรุ่นจากโรงงานเลย สเปคยางค่ะจะเป็นยางเรเดียลนะ สเปคจะเป็น สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เท่ากันทั้ง สี่ ล้อเลยค่ะ ยางคันนี้ได้ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ รถเป็นรถขับสอง เป็นรถขับหน้านะคะ กระจกมองข้างค่ะปรับและพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ฝังมาในตัวกระจกเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าในรุ่น X-Line ค่ะ ราวหลังคากรอบหน้าต่างแล้วก็สเกิร์ตข้างเนี่ยเขาจะเป็นสีเงินนะคะทำจากอลูมิเนียมแบบด้านนั่นเองค่ะ ตัวรถนะเขาจะมีระบบ Comfort Access มาให้เราด้วยทำให้เราปลดล็อกและคลายล็อกได้อย่างง่ายดาย เวลาที่เราจะคลายล็อกก็ใช้การสอดมือนะคะ เพื่อคลายล็อกได้เลย แล้วเวลาที่เราจะล็อกรถนะก็แตะไปที่เซ็นเซอร์ขีดๆนะคะ บนมือจับประตูได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นการล็อกรถให้กับเราอัตโนมัติ ตัวรถนะคะใช้น้ำมันดีเซลล้วนค่ะ มาดูที่ด้านหลังของรถกันบ้างค่ะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แบบ LED มาให้ กระจกหลังตัดแสงไล่ฝ้ามาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนหลังค่ะ ไฟท้ายนะคะ ในรุ่น LCI เขาจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED สีขาวแดงแล้ว ไฟเขาจะดีไซน์เป็นรูปตัว L สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรก ไฟถอย ไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยจะเป็น LED ทั้งหมดค่ะ ตัวกล้องหลังนะคะ มีมาให้ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านท้ายรถค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกรุ่นนะคะ ว่าเป็น S ยี่สิบ ดี ค่ะ Park sensor ด้านหลังมีมาให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ กันชนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วในรุ่น แอล ซี ไอ ค่ะ ท่อเสียจะเป็นท่อคู่เป็นท่อจริงนะคะ ฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ เราสามารถกดเปิดปิดได้จากกุญแจรีโมทนะคะ หรือจะเปิดจากตัวรถนะคะ สวิตช์ด้านในรถ หรือจะใช้การเตะเปิดเตะปิดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวท้ายรถของเขานะคะ สามารถจุของได้ถึง ห้าร้อยห้า ลิตรเลยค่ะ มีที่บังของมาให้ด้วย ใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะถอดออกได้ค่ะ เบาะหลังของเขาสามารถพับเก็บได้ในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เวลาที่เราพับเบาะไปแล้วเนี่ย พื้นที่เก็บของก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ลิตรเลยค่ะ ใส่กรงน้องหมาน้องแมว กระเป๋าเดินทาง ถุงกอล์ฟได้อย่างสบายเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะคะ ก็จะมีตัวกระเป๋าพยาบาลนะคะ มีมาให้ ด้านล่างค่ะ ก็จะมีแม่แรง ตัวลากจูงนะคะ แล้วก็ล้ออะไหล่มาให้ด้วยค่ะ เวลาที่เราจะปิดนะคะ ฝาท้ายก็สามารถกดจากสวิตช์ด้านนี้ก็ได้ หรือจะใช้การเตะปิดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูเครื่องยนต์ของเขากันบ้างค่ะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Twin Power Turbo นะคะ สี่ สูบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโล จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินาทีค่ะ ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก ทำได้สูงสุดถึง สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรเลยนะคะ ตัวรถนะสวย สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้นะคะ ความสูงของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ
มาค่ะเซพามาชมภายในของรถกันเลยนะ ไล่ไปตั้งแต่ตอนเปิดประตูเลยค่ะ เขาก็จะมีไฟนะคะ ส่องลงพื้นให้กับเราด้วย มองกลางวันเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวไซจะแนบรูปประกอบตอนกลางคืนให้ดูนะคะ เขาก็จะเป็นไฟสัญลักษณ์ เอ็กซ์ วัน นะคะ ที่มีความแบบเก๋กูดมากนะคะ ด้วยความที่ตัวรถด้านนอกของเราเนี่ยเป็นสีขาว ภายในเราจะได้เป็นสีน้ำตาลมอคค่านะคะ ถ้าเกิดตัวรถด้านนอกเป็นสีดำได้น้ำตาลมอคค่าเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดตัวรถเป็นสีเทา ภายในเขาจะได้เป็นสีดำนั่นเองนะคะตัวเบาะของเขาค่ะ เบาะคู่หน้าเขาจะเป็นเบาะหนังดาโคต้านะคะ มีรูระบายความร้อนมาให้ เบาะคู่หน้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะ มาพร้อมกับ memory ฝั่งคนขับเนี่ยสองตำแหน่งด้วยกันนะคะ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น M Sport เลยคือตัวรองน่องตรงเนี้ย มันจะยืดเข้ายืดออกไม่ได้นะคะ เหมือนกับตัว M Sport ค่ะ เข็มขัดนิรภัยนะมีมาให้ครบทุกที่นั่ง Airbag Side Airbag มีมาให้ สติกเกอร์เดิมโรงงานค่ะ ยังอยู่ครบนะคะ ทีมการตกแต่งนะในรุ่น X-Line นะคะ ตั้งแต่โมเดล อี แปดสี่ ยัน เอฟ สี่สิบแปด เนี่ยจะใช้ลายไม้เป็นหลักเลย แต่ว่าสีของลายไม้ของเขาเนี่ยจะมีความเข้มขึ้นนะคะในตัวใหม่ แล้วก็จะเป็นสี Oak Grain Matte นะคะ พื้นผิวสัมผัสเนี่ยมันจะมีความด้านๆนะคะ ค่าตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้ มีไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารที่สามารถเลือกปรับเฉดสีได้ถึง หก สีด้วยกัน ใครที่ไม่ชอบไฟตรงนี้สามารถสั่งปิดได้นะคะ กระจกมองข้างค่ะ ปรับและพับเก็บไฟฟ้านะคะ และเวลาที่เราจะถอยจอดนะ ตัวกระจกมองข้างเขาเนี่ยจะปรับกดลงพื้นให้กับเราอัตโนมัตินะคะ เพื่อเวลาที่เราจอดเทียบฟุตบาทเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้รถเราเบียดอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยอำนวยความสะดวกในการปรับลงพื้นนะคะ แต่ใครที่แบบเป็นคนกะระยะเก่งๆ ไม่ชอบ แล้วบางทีเราไม่ได้แบบถอยจอดเทียบฟุตบาทตลอดเวลา ก็สามารถที่จะสั่งยกเลิกระบบนี้ได้ด้วยการปรับนะคะ เลื่อนตรงนี้นะคะ เป็นซ้ายขวาแบบนี้ได้เลย ก็จะเป็นการตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เครื่องเสียงในรถค่ะ จะเป็นระบบ Hi-Fi Loudspeaker System นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ออโต้ขึ้นลงทั้งสี่บาน มีตัว ล็อกนะคะ กระจกด้านหลังด้วย แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์เปิดฝาท้ายจากทางด้านในตัวรถมาให้ มีช่องใส่ขวดน้ำมาให้ ไฟตัดหมอกนะคะ หน้าหลัง เปิดปิดระบบไฟหน้าต่างๆ ปรับตำแหน่งของไฟหน้านะคะ แล้วก็มีปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์มาให้ด้วยค่ะ ด้านบนนะคะ มีบังแดดมาพร้อมกับกระจกแบบสไลด์นะคะ มีไฟแต่งหน้ามาให้ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลย นี่นะ ไฟนะคะในรถ ด้านบนก็จะมีไฟอ่านแผนที่ซ้ายขวา ใช้งานได้ตามปกตินะ แล้วก็ไฟด้านหน้ากับไฟเก๋งด้านบนนะคะ ตรงด้านหลังมีมาให้ค่ะ ระบบ เอส โอ เอส ทางด้านนี้นะคะ คือระบบ Intelligent Emergency Call สำหรับ BMW ซึ่งเป็นระบบที่ดีมากๆนะคะ รุ่นพี่ที่มหาลัยรีวิวไว้แบบดีมาก เพราะเขาช่วยเหลือได้ทันเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่แบบยามวิกาลขนาดไหน ก็เลยมองว่าแบบ เอ็กซ์ วัน น่ะ เป็นรถที่แบบเหมาะมากสำหรับผู้หญิงนะคะ ใช้คนเดียววิ่งงานนะคะ หรือว่าจะไว้รับส่งลูกอะระบบตัวนี้มีไว้มันดีมากๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ เวลาที่เขาจะทำงานอัตโนมัติเนี่ย เขาจะทำในกรณีที่เขาตรวจจับได้ว่ารถอะเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าโดนชนขึ้นมาแอบแบบมีการระเบิดนะคะ ตัวนี้เขาจะโทรออกหาศูนย์ BMW อัตโนมัติ แล้วก็ส่งคนมาช่วยเหลือเรานะคะ หรือต้องการความช่วยเหลือแบบฉุกเฉิน แล้วก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ แล้วก็มันจะมีสวิตช์ด้านใน แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็จะโทรออกหาศูนย์นะคะ ให้เขามาช่วยเหลือเราได้เลย นี่นะคะ ถัดมาในส่วนของกระจก มองหลังนะ ก็จะตัดแสงอัตโนมัติ ทัศนวิสัยนะคะสำหรับกระจกจะมองว่าแบบเป็นรถที่ทัศนวิสัยดี กระจกบานใหญ่ขับง่ายนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ อยากให้ซูมตรงนี้นิดนึง เขาจะมีระบบ Head Up Display มาด้วย ตัวนี้ค่ะ เขาจะโชว์ในส่วนของความเร็วรถ Navigation ต่างๆ แล้วก็คลื่นวิทยุต่างๆ ใครที่แบบ เหมือนกับว่าไม่ชอบระบบนี้สามารถที่จะสั่งปิดได้นะ หรือบางคนที่แบบอ่ะจะขับรถไปลำพูนลำปาง กลัวความเร็วที่แบบมันจะเกินกำหนดใช่ไหม แล้วก็สามารถที่จะดูตรงเนี้ยมันก็สะดวกดีนะคะ ขึ้นจอแบบนี้ได้เลย สามารถเลือกปรับตำแหน่งขึ้นลง ปรับความสว่างของฟอนต์ได้ ปรับ rotation ต่างๆได้ด้วยนะคะ ในระบบตัวนี้ ถัดมาค่ะในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างนะ ก็จะเป็นเรือนไมล์นะคะ อนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะคะ ไมล์คันนี้ค่ะจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ได้รถมือแรกไมล์แท้นะคะ เหลือกิโลให้เราไปใช้ได้อีกยาวนานเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของวงพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยของเขานะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ ทรงสปอร์ตหุ้มหนังนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างจาก M Sport ตรงที่ว่าเขาจะไม่มีตัว Paddle Shift ด้านหลังมาให้นะคะ ปุ่ม multi บนพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น Speed Limit นะคะ ด้านซ้ายมือ ขวามือค่ะ จะมีโทรโทรเข้าโทรรับสาย ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็เลือกคลื่นวิทยุต่างๆ ทางด้านนี้ พวงมาลัยเขาก็จะเป็นพวงมาลัย Servotronic นะคะ แปรผันตามความเร็วของรถ <coughs> ทางด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ก็จะมี ก้านปัดน้ำฝนนะคะ มาให้ใครที่จะใช้งานแบบ auto ก็กด auto ทางด้านนี้ได้เลย นี่นะคะ ส่วนซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ บี ซี ตรงนี้เราสามารถที่จะกดได้นะคะ เพื่อที่จะดู อัตราความสิ้นเปลืองต่างๆนะคะ น้ำมันที่เหลือในถังวันที่นะคะ ก็จะมีเลือกได้แบบนี้เลย ตัวรถค่ะ เขาจะมีระบบ Push Start กับ Eco Start Stop มาให้แล้วนะคะ อยู่ทางด้านนี้นั่นเอง หน้าจอค่ะ เป็นจอจากโรงงานนะคะ เป็นจอ BMW ตัว LCI เนี่ย เขาจะขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และเป็นจอแบบทัชสกรีนด้วยนี่นะคะ ความตอบสนองนะคะเซลมองว่ามันรวดเร็วดีมากนะคะ วิธีการควบคุมนอกจากระบบทัชบนหน้าจอแบบนี้แล้ว เราก็สามารถใช้ iDrive นะคะ ที่อยู่ทางด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หมุนซ้ายขวานะคะ เดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้ แล้วก็จะเป็น Enter แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน จอตรงนี้นะคะทำอะไรได้บ้างนะ ก็จะเล่นวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ได้นะคะ มีระบบ Navigation Plus มาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย มี Connected Drive มาด้วย แล้วก็ตัวกล้องหลังของเขานะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยค่ะ นี่นะเขาก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้กับเราอัตโนมัตินะคะ มีเส้นตรงเนี้ยคอยกะความใกล้ๆนะคะ ให้ทางด้านหน้าด้านหลังเลย แล้วก็จะมีเส้นที่แบบหมุนตามวงพวงมาลัยของเราแบบนี้มาให้ด้วย นี่นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติตรงนี้มาด้วยนะคะ เสียง Park sensor ต่างๆเนี่ยก็จะมีมาให้ ใครไม่ชอบก็สามารถที่จะสั่งปิดได้ นี่นะคะ ทางด้านนี้นั่นเอง อ่า ภาพถือว่าคมชัดนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะ ระบบตัวนี้ค่ะ เขาก็จะมีสามารถเลือกดูประวัติสวิตของรถได้นะ จากทางด้านนี้นะคะ อ่า ก็ที่ Service History นะคะ ตั้งแต่ออกรถจากศูนย์มาเนี่ย มีการเข้า Service ที่กิโลเมตรเท่าไหร่บ้างนะคะ ทำอะไรไปบ้างเนี่ย ก็สามารถที่จะคลิกดูได้เลยค่ะ นี่นะ เขาก็จะมีบอกไว้ อันนี้ก็คือรถมีการ service ตามปกติตามระยะเลยนะคะ ทุก หมื่น กิโลเลยค่ะ การ maintenance ต่างๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะโชว์ว่าถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกผ้าเบรกหรือยังเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ที่แจ้งเตือนเรานะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะมี ตัวนี้นะคะ ดูเช็ค control มีความผิดปกติของรถไหม อันนี้ก็คือ no fault นะคะ ส่วน หน้าจอตรงนี้หลายคนอาจจะแบบว่าอ่ะขับรถคนเดียวไม่ได้มีคนนั่งข้างมา แล้วเป็นเป็นแบบว่า เมนูที่เราแบบจะมากดตรงนี้มันอาจจะแบบไกลไป แล้วก็สามารถที่จะเลือกปรับได้นะคะ อย่างอันนี้ เซอาจจะเป็นคนที่แบบชอบฟังเพลงในรถนะคะ เปลี่ยนคลื่นวิทยุในรถบ่อยๆ แล้วแบบโอ้โห กว่าจะจิ้มไปซ้ายมืออย่างนี้นะคะเซก็สามารถที่จะเลือกปรับตรงเนี้ยมาให้ใกล้มือใส่แบบนี้ก็ได้ นี่นะคะ สะดวกสบายมาก แล้วแต่เราปรับแต่งเลย อย่าง Navi อะสมมติใช้บ่อยก็เลื่อนมาใกล้ๆมือใส่แบบนี้ไม่ต้องแบบปรับไปไกลมากนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วเวลาที่ เราจะใช้ไอตัวสมมติจะเป็นคนชอบเปลี่ยนชอบเปลี่ยนสีของ Ambient Light อ่ะบ่อยๆแล้วก็กว่าจะกดใช่ไหม มันต้องมา My Vehicle นะคะ Vehicle Setting Light นะคะ Interior Light แล้วก็จะมาเลือกสีตรงนี้นะคะ สมมติจะอยากเปลี่ยนแบบเป็นคนเปลี่ยนอยากเปลี่ยนสีอ่ะไม่ชอบสีฟ้า อยากได้สีเขียวแล้วก็ต้องมานั่งคลิกแบบนานนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ ตัวรถเนี่ยเขาจะมีระบบที่เป็น save แบบ My Favorite ที่เราใช้บ่อยๆอ่ะ สามารถที่จะเลือกเมมจากเลขตรงนี้ได้ด้วย แล้วเป็นระบบ touch นะ นี่นะคะ สังเกตว่าเซเลื่อนแค่เลื่อนนะไม่ได้กด มันจะมีตามเลขนะคะ ตรงด้านนี้ได้เลย อย่างอันเนี้ยเซ save ไว้ว่าเซเป็นคนชอบเปลี่ยนสีในรถเนี่ยบ่อยเซก็สามารถที่จะสมมติเซกดมาที่เมนูใช่ไหมเซ save ไว้ที่เลขแปดเซก็สามารถกดเลขแปดได้เลย พอกดปุ๊บนะคะ เขาก็จะมาในเมนูนี้ มันก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะ นี่แบบนี้เลย ก็กดปุ๊บ เลขแปดปุ๊บมาตรงนี้ ไม่ต้องมาเข้าแบบ รถตั้งแต่ My Vehicle นะคะ ตั้งแต่แบบ Setting ตั้งแต่ Light ตั้งแต่ Interior นะคะ มันหลายขั้นตอน เพื่อความสะดวกเราสามารถเมมนะในส่วนของเมนูที่เราใช้บ่อยๆอ่ะได้ตามเลขตรงนี้ได้เลย ก็สามารถเลือกเมมได้แปด แปดช่องด้วยกันนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของระบบแอร์ของเขากันบ้าง ก็จะเป็นแอร์แยกโซนซ้ายขวานะคะ พัดลมใช้งานร่วมกัน สามารถเลือกโหมดทิศทางลมได้ มีปุ่ม sync มาให้นะคะ พอกด sync ปุ๊บ มันจะเท่ากับอุณหภูมิฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ นี่แบบนี้ ยี่สิบเอ็ดเท่ากันเลย แล้วก็ Max เอ ซี ตรงเนี้ย เวลาที่เราขึ้นรถมาด้วยความที่สภาพอากาศบ้านเรามันร้อนจัดใช่ไหม ขึ้นรถมาอยากให้มันเย็นเร็วอ่ะ ก็สามารถกดตัวนี้เพื่อระบายความร้อนได้ก่อนนะคะ แล้วก็มาปรับแอร์ปกติได้เลย
ถัดมาค่ะ ในส่วนของเก๊ะกลางตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นเลื่อนเปิดสอง สองฟากนะคะ ด้านนี้ก็จะมีช่องเสียบนะคะ จุดบุหรี่นะคะ อยู่ทางด้านในมาให้ วางแก้วน้ำได้สองตำแหน่ง วางมือถือได้ วางกุญแจได้นะคะ ถัดมาในส่วนของระบบเกียร์เขาจะเป็นเกียร์ออโต้แปดจังหวะ Steptronic นะคะ มีปุ่มเปิดปิดนะคะ ระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ โหมดการขับขี่ค่ะ เลือกได้สามรูปแบบด้วยกัน ก็จะมี Eco Pro นะคะ ขับแบบประหยัดน้ำมัน Comfort ขับแบบนุ่มนวลสบายๆนะคะ Sport ก็ขับแบบสนุกสนุกนะคะ ลากรอบตรงนี้ก็สามารถเลือกปรับได้ ส่วนตัวเนี่ยเซชอบ Comfort นะคะ ก็จะเลือกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิด Park Sensor นะคะ ที่สาธิตไป แล้วก็จะเป็นปุ่มทางลัดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ เวลาที่เราจะเข้าเบรกมือก็กดขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะยกเลิกก็กดลงไปแบบนี้ ตัวตรงนี้ค่ะ นอกจากเป็นที่เท้าแขนที่ปรับ step ต่างๆได้นะคะ ตรงนี้พอเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นช่องเก็บของวางมือถือได้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้สามารถเปิดได้วางของได้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องด้วยกันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาค่ะเซพามาชมภายในของรถกันเลยนะคะเบาะโดยสารด้านหลังนะเขาก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลมอคค่านะคะ มาพร้อมกับรูระบายความร้อนแบบนี้มาให้ สามารถนั่งได้สามที่นั่งด้วยกันนะคะ และตัวเบาะของเขาสามารถพับเก็บได้ในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ อย่างที่ไซกล่าวไปตอนต้นคลิป วิธีการก็ง่ายดายมากๆนะคะ โดยการที่เราดึงเชือกทางด้านนี้นั่นเอง ดึงมาปุ๊บนะคะ ตัวเบาะเขาก็จะพับให้กับเราแบบราบเรียบเลยนะคะ อิสระเลยทั้งสามตัว แล้วเวลาที่จะพับเก็บนะ เขาจะโยกเป็นสอง step นะคะอันนี้นะคะ ก็จะตั้งได้แล้วก็โยกถอยหลังไปอีกได้ step หนึ่งนะคะ ก็จะปรับเอนลงไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ บ้านที่มีเด็กเล็กค่ะ เขาทำ ISOFIX รองรับการติด car seat มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวาเลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่ง ตรงกลางนะคะ ถ้าไม่มีผู้โดยสารนั่ง สามารถดึงลงมาเป็นที่เท้าแขนได้ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะ ได้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ นะคะ แอร์หลังนะคะมีมาให้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะคะ มาให้เราสองตำแหน่งค่ะ กระเป๋าจิงโจ้ใส่เอกสารนะคะ มีมาให้ ด้านข้างก็จะมีช่องวางขวดน้ำนะคะ ขนาดใหญ่มาให้เราด้วยค่ะ พื้นที่ legroom นะคะ เหลือเฟือ นี่นะคะ ยืดเหยียดแบบเต็มที่เลย ในส่วนของ headroom ค่ะเซคิดว่าถ้าเป็นคนตัวสูงสักประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ก็ยังนั่งได้แบบสบายๆค่ะ ไม่ได้แบบแออัดจนเกินไปนะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น รถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ถ้าถูกใจสภาพยังไง ราคามาต่อรองหน้างานได้นะ เดี๋ยวใส่ลดราคาพิเศษให้ไปเลยค่ะ แต่ว่าการันตีเลยว่าลูกค้าได้รถสวยไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ แถมยังอุ่นใจในส่วนของค่า maintenance ค่าซ่อมค่าอะไรหนักๆเนี่ยฟรีไปได้อีกหลายปีเลยค่ะ และเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ อยากแนะนำให้เอาไปใช้กันค่ะ ถ้าลูกค้านะคะอยากจะมาชมรถตัวจริง เต็นท์ของเราค่ะตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ออโต้โซนสองนะคะ อยู่ล็อก ซี เจ็ด ซี แปด
ตรงข้ามกับบุญถาวรเกษตรนวมินทร์ค่ะ สังเกตที่ตอม่อตรงกลางก็ได้นะคะ ตอม่อที่ สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ หรือถ้ามาไม่ถูกยังไงอยากจะนัดดูรถยังไงนะคะ ก็ทักมาได้โทรมาได้ตามเบอร์และ ไลน์ ไอ ดี ที่ใส่ขึ้นให้อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะไซก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ